สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เราอยู่ที่วัดเจดีย์หอยนะครับ นี่มาอยู่ที่โรงป้ายหลวงพ่อพอดีครับขอเชิญร่วมทำบุญสร้าง พระมหาเจดีย์ฉัตรทองคำ พระมหาเจดีย์สร้างด้วยเปลือกหอยนางรมยักษ์นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูบรรยากาศในการเก็บหอยคัดหอยกันนะครับเดี๋ยวไปดูหอยด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ป้าย ประชาสัมพันธ์วัดนี่นะครับนี่ครับ ตอนนี้เราเข้ามาในนี้ก็จะนี่ครับ เรียกว่ามีหอยเป็นจำนวนมากนะครับนี่เจดีย์หลวงพ่อกำลังสร้างอยู่นะครับ ท่านใดอยู่ใกล้เคียงก็มาร่วมบุญได้ครับ นี่ครับโอ้โหเป็นเรียกว่าเจดีย์หอยที่ ใหญ่ สูงที่สุดแล้วครับในประเทศไทย มีที่นี่ที่เดียวนะครับนี่ครับ นี่เรียกว่า หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยมานะครับ อยู่มาไม่ยากครับจังหวัดปทุมธานีนะครับถนนสามสี่หกนะครับ เลี้ยวเข้ามาไม่ลึกครับนิดเดียวเองนะครับ ตอนนี้ผมกำลังมา กำลังเห็นพี่เขากำลังคัดหอยกันอยู่ครับนี่ครับ ไม่อยากเชื่อเลยครับว่าหอยจะมหาศาลเป็นล้านล้านเรียกว่าเป็นล้านล้านตัวนะครับเนี่ยครับ กลายเป็นฟอสซิลหรือว่ากลายเป็นหินแล้วนะครับ นี่ครับ ขออนุญาตพี่เขาทำคลิปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นนี่ครับ หอยที่กลายเป็นหินครับนี่ครับ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในวัดผมก็จะขอไปนี่บังเอิญอยู่ในวัดขอไม่ได้ครับ นี่ครับมีแต่เขาเราหาหาหินหาทรายเข้าวัด จะไปขอหินออกจากวัดไม่ได้ครับนี่กลายเป็นเพชรแล้วนะครับเนี่ย กลายเป็นหินกลายเป็นเรียกว่า ฟอสซิลนะครับที่พี่เขาหยิบให้ดูเนี่ยถ้าเกียร์ในในเจียระไนออกมานี่ก็จะสวยงามนะครับเงาแวววาวเป็นเพชรเลยนะครับ เรียกว่าหอยกลายเป็นหินนะครับเนี่ยกำลังคัดกันอยู่นะครับ นี่ครับ ท่านใดอยู่ใกล้เคียงจะมาทำบุญร่วมสร้าง นี่ครับพระมหาเจดีย์ฉัตรทองคำนี่ทำด้วย หอยนางรมยักษ์นะครับ นี่ที่กองอยู่เป็นภูเขาเหล่ากลางครับสูงเยอะมากนะครับนี่ครับ มีที่นี่ที่เดียวครับที่เยอะที่สุดนะครับมากที่สุดนะครับเนี่ย เรียกว่าต้องใช้เรือหลายลำแล้วขนมานะครับถ้าถ้าขนมานะครับ ขนขึ้นมาจากบ่อนี่นะครับเนี่ยครับ ในนี้จะมีชื่อนะครับ หลายท่านที่มาทำบุญก็จะเขียนชื่อจารึกชื่อไว้นะครับ แล้วก็จะทำ มหาเจดีย์นะครับ วัดเจดีย์หอยจังหวัดปทุมธานีนะครับนี่ เรียงไว้อย่างสวยงามนะครับ ถือว่าเป็นเจดีย์หอยที่สูงที่ใหญ่ที่สุดนะครับนี่ครับ มีเยอะมากนะครับโอ้โหเรียกว่า หลายกองครับอยู่ใต้เจดีย์นี่มหาศาลเลยครับนี่ครับเราถ่ายแค่ข้างนอกเพราะแสงไม่พอนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ไม่ใช่น้อยเลยครับเยอะมากครับนี่ครับ มีหลายกองนะครับไม่ได้มีกองเดียวเยอะมากครับ นี่อยู่ใต้ เรียกว่าอยู่ใต้เจดีย์นี่ก็มหาศาลเลยครับ ใครจะใกล้เคียงมาดูใกล้ๆก็เชิญนะครับนี่ครับ นี่ครับหินที่พี่เขากำลังคัดกันอยู่นะครับ หอยกลายเป็นหินนะครับเนี่ย เยอะนะครับไม่ใช่น้อยๆเลยครับ ครับกำลังคัดกันอยู่นะครับ ครับนี่ครับพี่เขาหยิบมานี่ข้างในกลายเป็นแทบจะเป็นเพชรเลยนะครับ เป็นหินเลยนะครับหอยกลายเป็นหินนะครับนี่ครับ เยอะมากนะครับ วันนี้เรามีโอกาสโอ้โหโชคดีมากเลย นี่เอานี่
นี่พาไปแล้ว
อันนี้พา
นี่พาไปแล้ว
นี่พาออกมาข้างในเป็นเพชรนะครับ เป็นเพชรเป็นหินนี่ครับ นี่ ข้างในเป็นกลายเป็นหินเลยนะครับ รูปลักษณ์ก็ยังเป็นรูปหอยอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับ หอยชัดเจนเลยครับ นี่ครับไม่ใช่น้อยๆเป็นล้านๆตัวเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับหลายเข่งเลยนะครับไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ มูลค่ามหาศาลครับนี่ครับกลายเป็นเพชร มาหาดูได้ครับที่วัดเจดีย์หอยนะครับนี่ นี่เรามาดูหอยไปด้วยกันนะครับนี่หอยใหญ่ครับนี่โอ้โหสุดยอดมากแต่ละ แต่ละตัวนี่ใหญ่มากครับนี่ หลายท่านจารึกชื่อไว้แล้วนะครับนี่ครับ นี่คุณเกรียงไกรนี่ครับ จารึกชื่อไว้ทำบุญนี่ครับ ในการสร้างพระเจดีย์มหาเจดีย์นะครับนี่ครับ หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับวันนี้เรามีโอกาส มากราบหลวงพ่อแล้วก็ มาทำบุญที่วัดเจดีย์หอยนะครับแสวงบุญ เอฟ ซี ท่านใดอยู่ใกล้เคียงก็เชิญนะครับนี่วันนี้เรามาวัดเจดีย์หอย นี่ครับหอยเยอะมากครับถือว่าตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับหอยนางรมยักษ์นะครับ นี่ครับที่เขากำลังนั่งคัดกันอยู่นะครับ นี่ครับ เอามาให้ร่วมสร้างครับ นี่ภาษาจีนก็มีนะครับนี่ครับคนจีนเขาก็มาทำบุญร่วมนะครับนี่ครับ หลายท่านอาจจะเอ๊ะจริงหรือเปล่านี่ครับอยู่ที่วัดนะครับตอนนี้ครับ นี่ใครจะร่วมบุญกับหลวงพ่อก็ได้เลยครับนี่ธนาคารออมสินนี่ครับ วัดเจดีย์หอยเพื่อสร้างเจดีย์หอยนะครับนี่ครับ เอฟ ซี ทางสร้างได้เลยครับทำบุญเองได้เลยครับไม่ต้องผ่านทางช่องนะครับนี่ครับทำเอง อนุโมทนาสาบุญด้วยนะครับทุกท่านนะครับสาธุนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ภาษาจีนก็มีภาษาอังกฤษก็มีนะครับ ที่มาร่วมบุญนะครับ นี่ครับ นี่ครับป้ายโฆษณาหลวงพ่อก็อยู่ตรงข้างหน้าเรานี่แหละครับ นี่ครับเลขบัญชีก็อยู่ข้างบนใน ในทางช่องเลยนะครับไม่ต้องบริจาคผ่านช่องนะครับ ท่านบริจาคเองได้โดยตรงนะครับ เราทำให้หลวงพ่อนะครับ ขอเชิญร่วมทำบุญสร้างพระมหาเจดีย์ฉัตรทองคำ พระมหาเจดีย์ที่สร้างด้วยเปลือกหอยนางรมยักษ์นะครับวัดเจดีย์หอยตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่วยแชร์ข่าวแล้วก็ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สวัสดีครับ